สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอูจะพาทุกคนนะคะไปดู เอ่ออาหารไทยนะคะ ดังไกลไปถึงญี่ปุ่นทุกคนค่ะ คือต้องบอกว่าอาหารไทยเป็นทุกคนนะคะทั่วโลกก็ต้องมาเยือนประเทศไทยมาทานอาหารไทย เพราะว่าอาหารไทย จะบอกว่าเป็นอาหารที่อร่อยติดอันดับ กับอาหารที่แบบอร่อยนะคะ แล้วก็ หลายๆคนนะคะที่มาเยือนประเทศไทยหลายๆคนที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวมาเยือนที่ประเทศไทยนะคะ หลายๆคนก็อยากจะมาลองชิมอาหารไทย อยากจะมาลองสัมผัสอาหารไทยนะคะ ที่มีรสชาติที่แบบแตกต่างจากอาหารประเทศอื่นๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมอาหารไทยนะคะ ถึงเป็นที่โด่งดังแล้วก็โด่งดังไปถึงญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ คนญี่ปุ่นถึงรักแล้วก็ชอบอาหารไทยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนหรือ support อูนะคะ ก็สนับสนุนหรือ support อูได้นะคะ โดยการดูคลิปโดยการไม่เลื่อนข้ามโฆษณานะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูโดยการกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่ออูได้นะคะ โดยทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน งั้นเราไปดูกันนะคะว่าชาวญี่ปุ่นชอบอาหารไทยเพราะเหตุผลอะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน อาหารไทยเนี่ยก็ดังไกลถึงญี่ปุ่น ร้านอาหารไทยเซนซูในโตเกียวเนี่ยก็กำลังกลายเป็นกระแสในญี่ปุ่น ร้านนี้เนี่ยขายอาหารไทยแท้แนวข้าวราดแกงบ้านๆในราคาที่มันย่อมเยา
อืม
อย่างเช่นกับข้าวสองอย่างเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบเยน สามอย่างก็หนึ่งพันห้าสิบเยน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ บาท และถ้าหากอยากจะเพิ่มไข่ดาวเนี่ยก็แค่ ห้าสิบ เยน หรือว่า สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็กลายเป็นจุดรวมตัวของคนญี่ปุ่นที่ชื่นชอบอาหารไทย
โอ้โห
ถึงขนาดว่ามีคิวต่อแถวก่อนเปิดร้านทุกวัน
ยาวต่อแถวกันยาวมากเลย
และบางครั้งเนี่ยคิวก็อาจจะยาวถึง สี่สิบ คน เมนูยอดนิยมของที่นี่เนี่ยก็อย่างเช่นผัดกะเพรา ผัดไทยและก็ข้าวมันไก่
โอ้โห
ซึ่งก็เป็นเมนูขายดี รสชาติเข้มข้นแบบไทยแท้โดยที่ไม่ต้องปรับสูตร คนที่ไม่ชอบรสเผ็ดเนี่ยก็มีตัวเลือกที่กินได้หมด แถมบรรยากาศร้านเนี่ยก็ยังเหมือนอยู่ที่เมืองไทย แชร์โต๊ะกันสนุกสนาน แล้วก็ได้ feel แบบบ้านๆ ด้วยคุณภาพที่เกินราคาและรสชาติที่ original สุดๆ ก็เลยทำให้ร้านนี้เนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงในข่าวทีวีญี่ปุ่นอยู่บ่อยมากๆ และก็ดึงดูดทั้งคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวจากไทยให้แวะมาลองกันจนแน่นร้านแทบทุกวัน
โอ้โห ทุกคนแบบ ต่อแถวกันซื้อแบบนี้เลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านแรกเลยนะครับ ว้าว ฉันไปกินมาแล้วยอดเยี่ยมมาก ช่วยขยายร้านอาหารสไตล์แบบนี้ไปทั่วประเทศหน่อยได้ไหม ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับจริงด้วยร้านขายอาหารไทยอ่ะมันก็ดีนะแต่ว่าร้านเนี้ยทำให้ความรู้สึกสบายใจมันก็ดีเหมือนกันหรือว่าฉันอาจจะกินเยอะไปก็ได้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาเสริมเนี่ยแหละมันคือข้อดีของการได้กินอาหารไทยแท้ที่ได้มาตรฐานสุขอนามัยแบบญี่ปุ่นมันก็มีมากมาย คอมเมนต์ต่อมาเขาก็สงสัยนะครับว่าทำไมคนไทยถึงชอบมากินร้านนี้ฉันเข้าใจเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นจะชอบมากินร้านอาหารไทยที่นี่แต่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวจากไทยน่ะเขาถึงชอบเดินทางมาทานอาหารไทยที่นี่ที่ญี่ปุ่นกันล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยชาวญี่ปุ่นอีกคนก็เลยได้มาตอบคนญี่ปุ่นน่ะก็ยังไปร้านอาหารญี่ปุ่นราคาถูกที่ดำเนินการโดยคนไทยในเมืองไทยเลยนี่ไม่แปลกหรอก ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับก็ถ้าเป็นฉันน่ะก็อยากจะลองดูไงว่าพวกเขาน่ะสามารถสร้างอาหารไทยเวอร์ชั่นท้องถิ่นได้หรือไม่และมันน่ะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังพูดถึงกันเป็นวงกว้างว่ามันทำได้จริงหรือไม่ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับร้านนี้มีนักท่องเที่ยวไทยมาลองชิมกันเพียบเลยนะมันก็น่าสนใจดีนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาลำลึกความหลังนะครับตอนที่ฉันทำงานที่ชิบะพาร์คน่ะฉันก็เคยไปที่นั่นอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเลยประมาณแปดปีที่แล้วน่ะก็รู้สึกเลยว่าเดี๋ยวนี้คิวมันยาวกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะทุกอย่างอ่ะอร่อยหมดเลยแต่ว่าข้าวมันไก่เนี่ยแหละอร่อยที่สุดฉันอ่ะอยากไปอีกจังเลย
รู้สึกว่าแบบหลายๆคนญี่ปุ่นแบบหลายๆคนมากแบบ
คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับฉันก็รู้สึกดีใจที่ได้ทานอาหารไทยตามมาตรฐานสุขอนามัยของญี่ปุ่น
ชอบอาหารไทยนะคะทุกคน
คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับฉันก็อยากจะลองทานอาหารนานาชาติในญี่ปุ่นที่มันใส่ใจเรื่องสุขอนามัยเหมือนกัน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับสะอาดกว่าที่เมืองไทยอีกนะก็เลยรู้สึกปลอดภัยดีตอนที่ฉันไปเมืองไทยนะก็อยากจะลองกินสตรีทฟู้ดดูบ้างแต่ว่าร้านไม่สะอาดเลยก็เลยปวดท้องก็เลยไม่ได้กิน หลังจากนั้นเนี่ยชาวญี่ปุ่นอีกหลายคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้เลยนะครับมันตลกสิ้นดีนะที่ปวดท้องทั้งๆที่ไม่ได้กินอะไรเลยนะคุณไม่ควรไปต่างประเทศนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับตราบใดที่คุณไม่กินส้มตำหรือว่าอาหารที่มันดิบอื่นๆน่ะก็จะไม่เป็นอะไรหรอกแม่สามีของฉันมาเมืองไทยแล้วก็กินอาหารจากแผงลอยแล้วก็ท้องเสียต้องเข้าโรงพยาบาลตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นเลยดังนั้นน่ะอย่าไปฝืนตัวเองเลยฮ่าฮ่าฮ่า ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็คาใจกับคำว่าสกปรกนะครับและทำไมถึงตัดสินว่าอาหารของเขาสกปรกหรือไม่สกปรกกันล่ะฉันว่าส่วนใหญ่น่ะมันก็ตัดสินจากสายตากันทั้งนั้นการตัดสินอาหารเผ็ดอ่ะมันก็ตัดสินจากสายตาเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ คุณไปที่เมืองไทยอ่ะวัฒนธรรมอาหารและสุขอนามัยเนี่ยก็ต่างจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าอย่ามาตัดสินจากค่านิยมของคนญี่ปุ่นเองโดยที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็เคยไปกินอาหารไทยตามร้านอาหารแผงลอยมาก่อนนะ แต่ก็ไม่เคยปวดท้องเลย คุณอาจจะมีอาการท้องอืดหรือเปล่า ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาพูดถึงร้านอาหารไทยนะครับ ความแท้ระดับเทพไม่ได้อยากได้บรรยากาศแบบเดียวกันเป๊ะๆหรอกนะ แต่ว่าอาหารเนี่ยมันดูน่าทานมากเลย
แล้วก็มีแบบตัวหนังสืออะไรที่เป็นภาษาไทยด้วยนะ
ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ฉันไปที่นั่นบ่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ใกล้ออฟฟิศของฉันเอง แต่ว่ามันยากจริงๆนะกว่าจะได้กิน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ร้านนี้อาหารอร่อยมาก กะเพรานะก็เผ็ดกว่าที่คิดไว้อีก ฉันน่ะร้องไห้เลยนะ ตอนที่กินมันน่ะ อันนี้จริงจังเลยนะ ถ้านั่งด้านหลังแอร์ที่มันเปิดอยู่ก็ฟินสุดๆ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็ฝากถึงคนญี่ปุ่นอีกหลายคนเลยนะครับ ที่บอกว่าอาหารไทยเนี่ยมันก็ยังแพงเกินไปอยู่ดีนะ หลายคนนะทำไมชอบคิดว่าอาหารไทยมันราคาถูกกันล่ะเนี่ย แต่เนี่ยมันที่ญี่ปุ่นนะ อาหารไทยนะสะอาด รสชาติอร่อย แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล อาหารไทยในฮิเมจิ โกเบ โมโตมาจิ แล้วก็ซันโนมิยะเนี่ยก็มีราคาใกล้เคียงกันเลย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็แปลกใจเลยมากที่คนคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะกันไปหมด พูดอะไรกันเนี่ย บางคนน่ะก็บอกว่ามันแพงเกินไป ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ว่าตัวฉันเองและคนรอบข้างอ่ะ เขาก็สั่งอาหารกลับบ้านกันจากที่นี่บ่อยๆ มันอร่อยจริงๆนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ฉันรักข้าวมันไก่ และฉันก็หวังว่าจะมีร้านอาหารแบบนี้อยู่ใกล้ๆบ้าน ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ มันค่อนข้างใกล้กับออฟฟิศของฉันเลยนะ และฉันน่ะก็คิดว่าจะไป แต่ว่านะ มันมีคนรอคิวหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ร้านอาหารไทยแท้ที่ดำเนินการโดยคนญี่ปุ่น น่าเชื่อถือมาก ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาก็มาเสริม ร้านนี้อร่อยมากนะ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ดังมากไปกว่านี้แล้วนะ แก้วน้ำเย็นน่ะน่ารักดี แล้วก็ทำจากพลาสติกแบบโบราณ
ค่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะ หรือว่าแบบสิ่งที่แบบคนญี่ปุ่นรักแล้วก็ชอบอาหารไทยนะคะ เพราะว่ามันก็แบบอร่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งแบบโอคิดว่านะคะ ไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นแล้วก็แบบมีแบบ เอ่อคนแบบหลายๆประเทศมากๆนะคะที่จะชอบอาหารไทยนะคะเพราะว่าอาหารไทยก็มีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างจากอาหารในประเทศอื่นนะคะแล้วก็โอแบบดูแล้วก็เห็นจากหลายๆคนคือเขาแบบบอกเสียงเดียวกันเลยว่าแบบอาหารไทยมันอร่อยมีแบบรสชาติที่แบบเป็นเป็นเอกลักษณ์มีรสชาติที่แบบแตกต่าง นะคะทุกคนสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้อาหารประเทศไทยนะคะหรืออาหารไทยนะคะ คือทำให้แบบหลายๆประเทศชอบแล้วก็นำเอาอาหารไทยไปทำไปเปิดร้านทำขายในประเทศของตัวเองนะคะทุกคนค่ะก็อูก็เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนนะคะอาจจะแบบก็จะแบบรู้สึกรู้สึกว่าเฮ้ย แบบภูมิใจนะคะในการที่อาหารในประเทศไทยนะคะได้แบบโด่งดังไปไกลขนาดนี้นะคะซึ่งอูเป็นคนลาวอูก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันดีนะที่แบบ ทำให้แบบคนหลายๆประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะที่แบบรู้จักอาหารไทยรู้จักแบบประเทศไทยในหลายๆด้านอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ ชอบนะคะคลิปของอูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอูด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย